อ๋อครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านครับยินดีต้อนรับสู่คลิป People Playground กันอีกครั้งครับผมยินดีต้อนรับสู่ mod อาวุธจากอนาคตกันอีกครั้งแล้วครับผม นี่ครับผมวันนี้เราก็มาเอา mod มารีวิวนะครับผม
雪花飘，
อ้าวทำไมปืนนี้มันคือปืนอะไรเนี่ย
雪花飘飘。
<laughs> ทำไมเสียงยิงเขาใช้เสียงอันนั้นอ่ะมันเป็นเพลงอันนั้นนี่นะท่านผู้ชมน่าจะเคยได้ยินมาก่อนอ่ะมาปืนแรกกันดีกว่านี่ก็เป็นปืน Energy Gauntlet นะผมเป็นปืนที่ยิงแล้วมันจะเร่งเวลานะผมเฮ้ย นี่ไง นี่กลายเป็นเวลา 2% 200% แล้วเห็นไหมตรงมุมขวาบนอ่ะถ้าเกิดเราเลิกเนี่ยฮะเฮ้ย เจ๋งดีนะเนี่ยมันเป็นแบบเพิ่มและเร่งเวลามันเป็นเครื่องแบบเร่งเวลาครับผม เราไปอันต่อไปดีกว่าครับผมอันนี้เป็น Energy Bonus นะผมปืนโตดงั้นเหรอฮะ โอ้โหเสียงยิง โอ้โหแต่เสียงปืนเราต้องห้ามไอ้นี่เสียงปืนแล้วผมเราต้องมาทดสอบประสิทธิภาพกับหุ่นยนต์ใช่ไหมครับส่วน เฮ้ยมันเฮ้ยแรงอยู่ แรงมากเลย <laughs> เฮ้ยปืนตดมันสุดยอดมากเลยตกลงไปเลยหุ่นยนต์ไปปืนต่อไปกันดีกว่าครับผมอันนี้ไม่ใช่ปืนเป็น Energy Blade นะผมโอ้โหดูเหมือนมันจะมีเสียงนะท่านผู้ชมดู นี่โอ้โหโคตรเท่นะผมท่านผู้ชมดูนี่โอ้อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยโคตรหล่อเท่มันเป็นดาบที่หล่อเท่มากนะท่านผู้ชมดูนี่แทงเข้าไปแทงเข้าไปเอ้ย แรงแรงมากเลยอะแรงมาก มันสามารถแทงคน2คนภายในเวลาเดียวกันได้ไหมอะดูสินี่แทงเข้าไปอุ้มนี่ นี่อุ้ย แรงอยู่แรงอยู่แรงมากเลยอันต่อไปนะผมเป็น Energy Bonus ปืนอูฟอันนี้มันเสียงตายใน Roblox นี่นะไอเสียงอูฟ นั่นไงผมว่าแล้ว มันจะมีปืนไหนที่เสียงปืนดีๆไหมเนี่ย โอ้โห ปืนเหมือนปืนแค่สกิดเองอะปืนนี้ผมว่าไม่ค่อยแรงแต่เราต้องเอามาทดสอบกับหุ่นยนต์นะครับผมปืนอูฟ โอ้โห เนี่ยดูดิปืนนี้ผมว่าอ่อนอีกแล้ว อ๋อก็ได้อยู่ก็ได้อยู่คือมันต้องยิงเยอะๆนะครับผม อันต่อไปเป็นปืนเบลอไอเสียงเบลออย่างเงี้ยครับผม นั่นไงผมบ้าแล้ว <laughs> ดูซิว่ามันจะแรงไหมครับผม โอ้โห มันต้องทดสอบกับหุ่นยนต์นะ เฮ้ยนี่แค่ปืนพกทำไมปืนพกมัน ปืนพกแรงกว่าปืน Assault Rifle อีกอะ ปืนพกโคตรแรงครับผมท่านผู้ชม อันต่อไปเป็นปืน Thunder Gun นะผมปืนไฟฟ้าเหรอเฮ้ย มันยิงอะไรออกไปอ่ะ มันเฮ้ย มันคืออะไรอ่ะเฮ้ย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นสายฟ้ามาเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเท่ดีดูนี่นะท่านผู้ชม เหมือนเนี่ยท่านผู้ชมเหมือนนะยิงไปเนี่ยเหมือนมันอ่ะเนี่ยเหมือนมันตามเป้าหมายอ่ะดูดิท่านผู้ชมดูนะนี่เนี่ยเหมือนมันพยายามจะล็อกเข้าเป้าหมายอ่ะโอเคมายิงให้โดนคนดีกว่าผมเฮ้ยจะเกิดอะไรขึ้นนะท่านผู้ชมเรามาลุ้นกันดีกว่าเอ้ย อ้าวเอามันก็ไม่ได้ <laughs> ก็ไม่ได้แรงเลยนะโอเคแต่ว่ามันต้องมาลองกับอันนี้Thunder Gun เอาไปเยอะๆเลยโอเคดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โหปืนนี้ ได้ยินเสียงคีย์บอร์ดนะครับ โอ้ยผมยิงไปเยอะมากแล้วเนี่ย ดูสิ มันจะ ฟืมือปืนอะไรห่วยแตกนะผมประมาณนี้กับ Green Energy กันนะผมปืนไฟฟ้าเขียวนะผมวุ้มนะผมต้องเป็นปืนไฟฟ้าเขียวโอ้ แรงอยู่เหมือนกันนะ ยิงไปมีเอฟเฟกต์เท่ๆอย่างนี้ด้วยโอ้โห เอฟเฟกต์หล่อเท่ นี่ใช้ขาป้องกันเหรอนี่ไม่ต้องป้องกันหรอกปิ้วปิ้วปิ้วโอ้ย แรงอยู่เหมือนยิงไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวแต่ว่าแรงอยู่นะมันเป็นแรง kinetic energy เหรอโอเค3 2 1นี่เป็นไงครับผมต่อสู้กับหุ่นยนต์ อุ้ยแรงอยู่ ยิงไปเป็นชุดเลย นี่อุ้ยหุ่นยนต์ไม่ตายได้ไงเนี่ยมันก็ยิงแบบนี้ครับผม โอ้ยไม่ตายใช่ไหม ยิงเข้าไปเฮ้ยอ๋อมันชาร์จได้ เฮ้ยมันชาร์จได้ครับผมถ้ากดค้างโอเค3 2 1บึ้มอ้าวนี่ขนาดชาร์จนะ มันทำไมมันไม่ค่อยแรงอ่ะ มันต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนเป้าหมายเป็นคนนะผมเอา Green Energy กันมาดีกว่า ไปชาร์จนะผม บึ้มนี่เอ้ยแรงอยู่แรงอยู่ปืนต่อไปเป็นปืน Energy Plasma Rifle เป็น Purple นะผมเป็นแบบสีม่วงเหรอ อ๋อนี่มันยิงปุ๊บมันจะเร่งความเร็วไปเรื่อยครับผม อ๋อมี overheat ด้วยมีแบบยิงเร็วเกินไม่ได้ครับผมมาลองดีกว่าครับผม นี่หุย เฮ้ยอันนี้แรงสุดแล้วนะครับผมมาลองกับคนดีกว่านะครับผมพลาสมา ปึ้ม นี่โหหุ่นยนต์ไม่สะทกสะท้านบ้างเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แรงอยู่แรงมากที่สุดแล้วปืนนี้สุดยอดไปเลยต่อไปเป็นปืนพลอนพลอนคืออ๋อ
雪花飘飘，
ว่าแล้วมันต้องปืนนี้นี่เอง
雪花飘飘，
เป่ยฟงเช้า
花飘花飘飘，花飘
เฮ้ย ผีหลอกครับผม โอ้โหผีหลอก เอาลองไอ้ปืนเฉียวเพียวเพียว北风啸
雪花飘飘，
北风啸
飘飘飘。
เฮ้ยอย่าคิดจะทำอะไรอ่ะไม่ให้หรอกถอยไปเดี๋ยวนี้ โอ้โหปืนผมชอบเสียงปืนนี้สุดแล้ว โหผีหลอกครับผม slow motion ก่อน โหเสียงผีหลอกเลยโอเคมาอันสุดท้ายผม Mix Energy Beam Rifle ครับผมปืนผสม Energy Beam มันเหรอเฮ้ย อ๋อมันเป็นแบบชาร์จนะผมมาลองกันดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นโอเคล็อกเป้าหมายเรียบร้อยแล้วก็โอ้ โหโคตรแรงครับผมว่ามันต้องสว่างแน่ๆเลยเอามายิงข้างล่างกันดีกว่าครับผมโอ้โหข้างล่างนี่น่ากลัวนะครับท่านผู้ชมเอาปืนนี้มายิงข้างล่างกันดีกว่านะครับผมนี่เอามานี่โอเค3 2 1ผมว่าแสงต้องเป็นแสงไฟที่สว่างมากแน่อุ้ย มันก็ไม่ค่อยสว่างมากอ่ะโอ้แต่ผมว่าปืนนี้น่าจะแรงสุดแล้วนะเอามาสัก5คนเลยแล้วก็นี่ครับผม slow motion สักหน่อยนี่ แรงมากเลยอ่ะ โคตรแรงครับผม โอ้ยแรงมากปืนนี้มันต้องให้หุ่นยนต์ยิงครับผมเป็นปืนคู่ใจของเจ้าหุ่นยนต์นะผม เอามา freeze ตรงนี้ดีกว่า freeze นะผมโอเค ชาร์จนะผม3 2 1ไปได้ slow motion สักหน่อย โอเคมันจะยิงหรือยังโอ้ นี่ มันเป็นไงแรงมากเลยอ่ะโอ้วิ่งท่านผู้ชมดูโคตรแรงผมว่าแรงสุดแล้วปืนเนี้ย วิ่งแรงมาก มันมีเสียงยิงแบบโคตรเท่นะยิงเสร็จแล้วมันแบบมี cooldown อ่ะโอเคมาลองกับไอ้เจ้าหุ่นยนต์ดีกว่าผมว่าหุ่นยนต์ตาย ปึ้มโอ้โห ขาดครึ่งเลยอ่ะโคตรแรงครับผมโอ้โหเสียงยิง ก็หล่อเท่นะครับผมก็จบกันแล้วครับสำหรับคลิป People Playground Mod อนาคตในวันนี้ผมถ้าใครมี mod อะไรน่าสนใจหรือว่าอยากให้ผมมาลองอีกก็กดไลค์กด Subscribe ผมแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมว่าจะให้เอา mod อะไรมาลองครับผมแล้วก็แปะลิงก์ mod ด้วยยิ่งดีนะครับผมผมได้หาเจอง่ายขึ้นนะครับผมถ้าท่านผู้ชมถามว่าผมว่าปืนอะไรที่ผมชอบสุดก็คือปืนนี้ครับผมเพราะว่ามันทำสิ่งนี้ได้ครับผมดูนี่ นี่บึ้มนะผม บึ้มบึ้ม ต้องใส่เสียงเอฟเฟกต์ไปด้วยนะผมมันได้บึ้มนะผมแล้วก็ผมก็ชอบดาบอันนี้นะผมแล้วก็ไอ้นี่ครับปืนนี้เลย
雪花飘飘。
<laughs> ก็จบกันไปแล้วสำหรับใครที่อยากให้ทำอีกก็กดไลค์กด subscribe ผมแล้วก็เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โอ้โหปืนอูฟอูฟอูฟนี่เป็นเอกลักษณ์มาก